สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับเนื้อหาของวันนี้เนี่ย Kru Pleum จะมาสอนเรื่องของเซตนะครับซึ่งเซตตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในเนื้อหาระดับชั้นม .สี่ เนาะเป็นบทที่หนึ่งที่เด็กม .สี่ จะได้เรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์นะครับทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะคุยกันแค่สองประเด็นเพราะว่าตัวนี้เป็นแค่คลิปสั้นๆแค่นั้นเอง เนาะก็คือเวลาที่เราเรียนเรื่องเซตเนี่ยเราจะต้องเข้าใจในเรื่องของสองคำพื้นฐานก่อนก็คือการเป็นสมาชิกของเซต อ่าอีกคำหนึ่งก็คือการเป็นสับเซตนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเรียนเรื่องนี้เนี่ย ครูที่โรงเรียนสอนหรือยังไงก็ตามเนี่ยประเด็นหลักของนักเรียนก็คือว่าจะต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่นักเรียนมีเซตเซตหนึ่งเนี่ย เนาะ แบบไหนที่เรียกว่าเป็นสมาชิกเนาะแล้วก็แบบไหนที่เรียกว่าเป็นอ่าสับเซตทีนี้ คำว่าสมาชิกเนี่ยสัญลักษณ์ของเซตเอ่อเวลาที่เราเขียนคำว่าเป็นสมาชิกเนี่ยเราจะใช้เป็นคล้ายๆตัว E แบบนี้ นะคล้ายๆประมาณนี้เนาะยกตัวอย่างเช่น Kru Pleum มี เซต A เนี่ยคือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ยี่สิบอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะก็คือ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลขที่เรียงกันก็ได้แต่นี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆเนาะนักเรียนจะสังเกตว่าในเซต A เนี่ยจะมีสมาชิกทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็ยี่สิบ ทีนี้เวลาเขียนว่า ตัวไหนที่อยู่ในเซต A บ้างเนาะเวลาที่คณิตศาสตร์สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เขาเขียนเนี่ยเขาจะเขียนแบบนี้ก็คือว่า หนึ่งเนี่ย เป็นสมาชิกของเซต A เพราะว่าหนึ่งเนี่ยอยู่ในเซต A ตัวนี้เนาะหรือ นักศึกษาเอ่อนักเรียนอาจจะเขียนว่าสามเนี่ยก็เป็นสมาชิกของเซต A เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าเราก็เจอนี่ไงเลขสามอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมแล้วก็อาจจะเขียนว่ายี่สิบเนี่ยก็อยู่ในเซต A เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าเซต A ตามที่ Kru Pleum ยกตัวอย่างเนี่ยจะมีสมาชิกทั้งหมดสี่ตัวก็คือมีหนึ่ง สอง สามแล้วก็ยี่สิบ แสดงว่าอีกตัวหนึ่งก็คือสองเนี่ยก็เป็นสมาชิกของเซต A เหมือนกัน เนาะเขากำลังจะบอกนักเรียนว่า หนึ่งเป็นสมาชิกสองเป็นสมาชิกสามเป็นสมาชิกยี่สิบเป็นสมาชิกนอกเหนือจากสี่ตัวนี้ไม่เป็นสมาชิกของเซต A ยกตัวอย่างเช่นถ้า Kru Pleum มี ห้าสิบห้าอย่างเงี้ย ห้าสิบห้าตัวนี้ไม่ได้อยู่ในเซต A ใช่ไหมเราก็จะเขียนแบบ อย่างนี้เราก็ขีดค่า ไม่ได้อยู่ในเซต A เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็ยี่สิบ ใช่ไหม มันหนึ่งก็อยู่ในเซต A ตามที่เขียนแสดงว่าถ้าเกิด Kru Pleum เขียนว่า เซตของหนึ่งเนี่ย จะอยู่ในเซต A ไหม ก็ต้องถามว่าเซตของหนึ่งกับตัวเนี้ยใช่ตัวเดียวกันไหมนะคำตอบก็คือไม่ใช่ตัวเดียวกันนักเรียนเพราะฉะนั้นเซตของหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ใน เซต A หรือทำนองเดียวกันก็คือเอ๊ะแล้วเซตของยี่สิบเนี่ยอยู่ในเซต A ไหมก็ต้องกลับมาดูว่าเซต A เนี่ยมันมีสมาชิกคือใครเซต A เนี่ยมียี่สิบเป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช่ยี่สิบแต่ตัวนี้คือเซตของยี่สิบเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็ไม่ได้อยู่ในเซต A เหมือนกัน โอเคเนาะหรือถ้าเกิดว่า Kru Pleum ยกตัวอย่างเพิ่มเติมเช่น แล้วเซตของหนึ่ง สองล่ะ อยู่ในเซต A ไหมใช่ไหม สิ่งที่อยู่ในเซต A เนี่ยก็จะมีแค่สี่ตัวนี้ เพราะฉะนั้น มันจะต้องเป็นหนึ่ง สาม ยี่สิบแล้วก็สอง เพราะฉะนั้นเซตของหนึ่ง สองเนี่ย ทั้งทั้งเซตเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเซต A เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะการเป็นสมาชิกของเซต A โอเคเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องแยกให้ออกว่า ตัวตัวใดคือสมาชิกตัวใดไม่ใช่สมาชิก โอเคเนาะนี่คือลักษณะประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองที่เราจะคุยกันก็คือว่าสับเซต นะ ถ้าเกิด Kru Pleum บอกว่า ถ้าเซต A เนี่ย เซต A จะเป็น สับเซต ของ เซต B นะก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อเนาะ สมาชิก ทุกตัวเลย ของ เซต A เป็น สมาชิกของเซต B นี่คือลักษณะของ คำว่านิยามของคำว่า subset นะนิยามของคำว่า subset สัญลักษณ์ที่ใช้เราใช้เป็นตัวลักษณะนี้ชุบอย่างนี้นี่คือ แสดงความเป็น subset เพราะฉะนั้นถ้าเกิด Kru Pleum เขียนว่า A เป็น subset ของ B ก็คือ A เป็น subset ของ B เราก็จะเขียนได้ในในลักษณะนี้ โอเคเนาะเราจะเขียนได้ในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นกติกาการเป็น subset ง่ายๆนักเรียนก็คือว่า A ตัวเนี้ยต้องเป็นเซต B ตัวเนี้ยก็ต้องเป็นเซตก่อนใช่ไหมมันถึงจะเข้าเงื่อนไขนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้น Kru Pleum ยกตัวอย่างเช่นถ้า ถ้า A Kru Pleum เนี่ยคือหนึ่ง สอง แล้ว B Kru Pleum เนี่ยคือหนึ่ง สอง สาม สี่ง่ายๆแบบนี้นักเรียนเนาะเวลาที่นักเรียนดูเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นเลยว่า A ของ Kru Pleum เนี่ยมีสมาชิกสองตัวก็คือหนึ่งกับสอง นะในขณะที่ B ก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะเพราะฉะนั้น ข้อนี้ A เป็น subset ของ B ไหมนักเรียนก็ต้องมาดูว่า B นักเรียนเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ตามที่นักเรียนเห็นเนาะส่วน A เนี่ยมีเลขหนึ่งกับสอง สมาชิกทุกตัวของเซต A จะต้องเป็นสมาชิกของเซต B เพราะฉะนั้น นี่ไง นี่ไง หนึ่งกับสองเนี่ยเป็นสมาชิกของเซต A แล้วหนึ่งกับสองก็เป็นสมาชิกของเซต B ด้วยเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่า A เนี่ยเป็น subset ของ B อ่าแบบนี้นี่คือลักษณะของการเป็น subset อ่าแล้วถ้าไม่เป็น subset จะเป็นยังไงเนาะ Kru Pleum ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ถ้าเกิด Kru Pleum มีอ่า เซต C เท่ากับ สาม สี่ ส่วนเซต D dog ก็คือสี่ ห้า หก อย่างนี้เนาะง่ายๆเพราะฉะนั้นเซต C ของ Kru Pleum เนี่ยจะมีสมาชิกสองตัวคือสามกับสี่ ส่วนเซต D dog ก็คือจะเป็นสี่ ห้า หกตามที่นักเรียนเห็น เอ่อ เซต D เนี่ยจะมีสมาชิกสามตัวแน่นอนคือสี่ ห้า หกใช่ไหม กติกาบอกว่า ถ้า A เป็น subset ของ B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ A เนี่ยก็ต้องเป็นสมาชิกของ B C เนี่ย เป็นสมาชิกของของ C เนาะ และ C ก็เป็นสมาชิกของ D dog ไอเนี่ยได้ แต่ตัวที่เป็นปัญหาคือเลขสามนักเรียน สามเนี่ยเป็นสมาชิกของเซต C แต่สามเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต D เพราะฉะนั้น จะกล่าวว่า A ไม่เป็น subset ของ B เนี่ยแสดงว่าจะต้องมี สมาชิกของ A อย่างน้อยหนึ่งตัวที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของ B นั่นเอง เนาะถ้า A ไม่ได้เป็น subset ของ B ก็ต่อเมื่อ มีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งตัวในเซต A ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต B เพราะฉะนั้นลักษณะนี้เราก็บอกว่า C เนี่ยไม่ได้เป็น subset นะของเซต B โอเคเนาะ นี่คือลักษณะของอการเป็น subset เพราะฉะนั้น จาก ที่ Kru Pleum ยกตัวอย่างโดยใช้เซตจำกัดเนี่ยในการยกตัวอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะสรุปอะไรได้ไหมจากตรงนี้นักเรียนนะ ถ้าเกิด Kru Pleum มี ยกตัวอย่างใหม่เช่นถ้าเกิด Kru Pleum มี เซต A เป็น หนึ่ง สอง สาม นะ ไม่เอาหนึ่ง สอง สามก็ได้ชีวิตนี้นักเรียน แปดสิบ แปดสิบเอ็ดแล้วแปดสิบสองก็ได้อะคือจริงๆจะเป็นอะไรก็ได้นะคือสมาชิกในในเซต A เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขแบบนี้ก็ได้นักเรียนหรือหรืออาจจะเป็นเซตอีกทีนึงก็ได้นะ เออเราเราจะเราจะสรุปได้เลยว่า A ก็จะเป็น subset ของ A ด้วยนักเรียน ก็ก็คือเซต เซต A เนี่ยจะเป็น subset ของเซตตัวมันเองด้วยเพราะว่า เพราะว่าอะไรนักเรียนลองดูเนาะ เพราะว่าอะไรนักเรียนเพราะว่า นี่ไงแปดสิบอยู่ในเซตนี้แปดสิบก็อยู่ในเซตนี้ แปดสิบเอ็ดอยู่ในนี้แปดสิบเอ็ดก็อยู่ในนี้แปดสิบสองอยู่นี้แปดสิบสองก็อยู่ในนี้เพราะฉะนั้น เซตของตัวมันเองย่อมเป็น subset ของตัวมันเองด้วยเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่เรา ต้องหมายเหตุไว้ก็คือในเรื่องของเซตว่าง เซตว่างเนี่ย <coughs> จะเป็น subset ของทุกเซต นะเซตว่างเนี่ยจะเป็น subset ของทุกเซต อ่าอันนี้คือสิ่งที่เวลาที่นักเรียนเรียนเซต <coughs> ในระดับชั้นม .สี่ เนี่ยต้องทราบว่าเซตว่างเนี่ยเป็น subset ของทุกเซตนั่นเอง โอเคเนาะทีนี้จาก ความรู้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะลองมา ทำโจทย์กันนิดหนึ่งเนาะอ่าวันนี้คลิปนี้สั้นๆเนาะ โอเคอ่ะเรามาดูตัวอย่างข้อนี้กันนักเรียนก็คืออันนี้เป็นข้อสอบแข่งขันคณิตศาสตร์ ระดับประเทศไทยเนาะก็คือครั้งที่เก้าข้อสอบ ที เอ็ม ซี นะตรงนี้เป็น ที เอ็ม ซี ระดับชั้นม .สี่ นั่นเอง เนาะ เขาถามว่าข้อใดถูกต้องบ้างงั้นอันนี้อันนี้จะเป็นข้อแรกของข้อสอบชุดนี้ซึ่งเขาไม่ได้ออกยากแต่เขาออก concept พื้นฐานกันนั่นเอง งั้นนักเรียนลองมาดูซิว่าข้อไหนถูกต้องบ้างนะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า นะ เซตเซตนี้เนี่ย ทั้งเซตเนี่ย เป็นสมาชิกของเซตเซตนี้เนี่ยถูกหรือผิด นะถ้านักเรียนลองสังเกตดูเนี่ยง่ายๆเลยนะข้อที่หนึ่งเขาเขียนว่า ไอ ที เอ็ม ซี เนาะเซตของตัวนี้เนาะเป็นสมาชิกของ เซตนี้ นักเรียนสังเกตก็คือว่า เซตทางขวามือเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดสี่ตัวนักเรียนก็คือมี I มี T มี M มี C นอกเหนือจาก ไอ ที เอ็ม ซี เนี่ยก็จะไม่ได้เป็นสมาชิกของเซตนี้สมาชิกของเซตทางขวาจะมีแค่ ไอ ที เอ็ม ซี เท่านั้น แต่นักเรียนเรามาดูทางซ้ายทางซ้ายเขาบอกว่าเนี่ย ทั้งเซตเซตนี้นะ เป็นสมาชิกของเซตนี้ซึ่งเมื่อกี้ Kru Pleum ก็บอกไปแล้วว่าสมาชิกของเซตทางขวามีแค่ I T M แล้วก็ C เท่านั้นเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยไม่ถูกต้อง นะไม่ถูกต้องแต่ถ้า Kru Pleum เขียนบอกว่า I เนี่ยเป็นสมาชิกของ ไอ ที เอ็ม ซี แบบนี้ถูกไหมนักเรียนแบบนี้ถูกต้อง แบบนี้ถูกต้องนะนี่ไง แต่ถ้า Kru Pleum เขียนบอกว่าเซตของ I เนี่ย เป็นสมาชิกของ ไอ ที เอ็ม ซี หรือเปล่า นะ อันนี้ไม่ถูกต้อง เพราะอะไรเพราะว่านักเรียนลองดูเนาะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า I เนี่ยเป็นสมาชิกของเซตนี้แต่เซตของ I เนี่ย ไม่ได้อยู่ในเซตนี้สักหน่อยคนที่อยู่คือ I ตัวนี้ โอเคไหมนี่คือข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเราสรุปว่าผิดเนาะผิด อ่า ข้อที่สองนะข้อที่สองเขาบอกว่า เซตเดิมเลย Kru Pleum เนาะ เซตเนี่ยเป็น subset ของเซตเนี้ย ใช่ไหม นะเราก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้หยกๆใช่ไหมจากความรู้เก่าก็คือว่า A ก็จะเป็น subset ของ A ใช่ไหมที่ Kru Pleum บอกเมื่อกี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น จริงๆสองเซตเนี่ยคือเซตเดียวกันนักเรียน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคสองเซตนี้คือเซตเดียวกันนักเรียนนะเพราะฉะนั้น สมาชิกทุกตัวของทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกของทางขวาด้วยใช่ไหมอ่าเพราะ ฉะนั้นตัวนี้ถูกต้อง นะข้อนี้ถูกต้อง ข้อที่สามอ่า เซตของ ที เอ็ม ซี เนี่ยเป็นสมาชิกของเซตนี้หรือเปล่า นะ ก็อย่างที่เหมือนกับข้อที่หนึ่งนักเรียน ก็เซตเซตเนี่ยมันมีสมาชิกสี่ตัวคือ I T แล้วก็ เอ็ม ซี ใช่ไหมนอกเหนือจาก I T M C อ่ะไม่ได้อยู่ในเซตนี้ แล้วนักเรียนคิดว่าเซตนี้จะอยู่ไหมเอ่ย เซตนี้ไม่อยู่ถูกต้องไหมเซตนี้ไม่อยู่เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ถูกต้อง นะ มันข้อสี่จะเป็นข้อที่ถูกต้องอีกข้อหนึ่งเพราะว่า สมาชิกทุกตัวของเซตทางซ้ายก็จะเป็นสมาชิกของทางขวาด้วยนี่ไง อันนี้ถูกต้องมันข้อที่ถูกจะมีแค่สองข้อคือข้อสองกับข้อสี่